สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง ส้ม แม่สมศรีสะใภ้ยูเคค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมทุกท่านมาเล่นน้ำทะเลด้วยกันนะคะ
Ow! Ow, there's rocks! Oh, rocks! Ow! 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 I'm very bit cold! I'm going! I'm clean now!
สองพี่น้องค่ะ ตื่นเต้นกันใหญ่เลย แต่ลงน้ำไม่ได้นะคะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าหนาวค่ะ หนาวมากเชียวค่ะ ว้าว ท่านผู้ชมดูสิคะคลื่นทะเล
Yeah!
ลมแรงเชียวค่ะ
Me? Keep it near to you. I don't want you to get lost in the ocean.
หนาวนะคะพี่น้องค่ะ
Sarah! Sarah! Sarah!
ว้าว ดูคลื่นสิคะท่านผู้ชมค่ะ ดูลูกชายค่ะ นายหนาวไม่เป็นเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ คุณพ่อกับลูกสาวก็อยู่นู่นค่ะ พ่อใหญ่หนาวค่ะ ไม่ลงมาเลยนะคะ เรียกให้ลงมาก็ไม่ลงค่ะท่านผู้ชมค่ะ ช่วงที่แม่ส้มมาตอนนี้คือช่วง low season นะคะท่านผู้ชม ปกติถ้าเป็น summer หาด นี้
But try it.
คนจะ เยอะมากหา
I did.
ที่ลงหาดไม่ได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
You press it. Can't. Mom, look at my feet.
Yeah, yes, I see, I see.
They all see. Can they see that I have?
Yeah. นางก็สนุกกับการเล่นทรายมากค่ะลูกสาว มาทะเลในช่วงหน้าหนาวก็จะประมาณนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะ ลงเล่นน้ำก็ไม่ได้ค่ะหนาวเชียวค่ะ สายๆผู้คนก็เริ่มเยอะแล้วค่ะ เขาพากันมาอาบแดดกันนะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำไม่ไหลค่ะ เราจะล้างตัวแต่น้ำไม่ไหล
There!
น้ำไม่ไหลค่ะ
Still, I walk back and I still get sand. I need this. No, nothing else to do. I can't swim.
ลูกชายเดินไปนู่นแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ นายบอกว่านายจะไปล้างเท้าค่ะ เดี๋ยวเดินกลับมาเท้าก็เปื้อนเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมค่ะ That is strong wind look ว้าวคลื่นแรงมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขาตั้งกล้องสั่นเชียวค่ะ ว้าว look that wind what you call
What's in it? These will sit on it.
Go on, get up here and brush yourself.
You take me back to China while he's doing that. Did you see my feet get buried so much, Daddy?
Yeah.
Is it good?
Yeah. Rub yourself down here, stop.
ชีวิตหนึ่งวัน กับบนชายหาดนะคะ พี่น้องค่ะ
Oh my
Oh. Wipe yourself down. Wipe your feet. Not in your pants again.
นี่ก็ริมชายหาดนะคะ ก็จะมีหมู่บ้าน ริมทะเล ริมชายหาดเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ลูกชายค่ะ นายนั่งปัดดินทรายออกจากเท้า พอดีพ่อใหญ่บอกว่า ถ้ายูไม่ปัดดินทรายออกจากเท้า ฉันจะไม่ให้ยูขึ้นรถ ดูสิคะ พ่อใหญ่เฟี้ยวมากค่ะ พี่น้องค่ะ ลูกชายค่ะ นายกำลังทำความสะอาดเท้านายอยู่นะคะ พอดีน้ำไม่ไหลค่ะ น้ำที่เขาเอาไว้ให้เราล้างตัวไม่ไหลค่ะ พ่อใหญ่ค่อยค่ะ เริ่มหิวแล้วตอนนี้พ่อใหญ่บอกว่าปาเราไปหาอะไรทานกัน พ่อใหญ่จะเป็นคนไม่ค่อยชอบชายหาดเท่าไหร่นะคะ พี่น้องค่ะ ก็จะบังคับให้พ่อใหญ่พามาค่ะ แต่พ่อใหญ่ก็จะอยู่ได้ไม่นานนะคะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้เริ่มบ่นแล้วค่ะ พ่อใหญ่หิวแล้วค่ะ
Can't do it go on the surfboard in that.
วันสบายสบายของแม่สมศรีนะคะ พี่น้องค่ะ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใด แม่ส้มต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่รับชม แล้วพบกันใหม่ค่ะ